นี่คือบทบรรยายสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับรีวิวสเปค และคุณสมบัติของ 2025 Lexus NX ความยาว 500 คำ โดยไม่มีเครื่องหมายคำพูดหรือหัวข้อย่อย พร้อมแนะนำให้ติดตามช่องรีวิวเป็นภาษาไทย Lexus NX รุ่นปี 2025 คือการพัฒนาอีกขั้นของรถ SUV ขนาดกลาง ที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องการออกแบบภายนอกถูกปรับปรุงให้ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น โดยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกระจังหน้าแบบ Spindle Grille และไฟหน้าเลดที่ให้ความรู้สึกทันสมัย และทรงพลังเส้นสายของตัวรถถูกวางอย่างแม่นยำ เพื่อเสริมสมรรถนะด้านอากาศพลศาสตร์และภาพลักษณ์ที่หรูหราในทุกมุมมองตัวถังมีความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบาช่วยให้การควบคุมรถแม่นยำและนุ่มนวล เครื่องยนต์ของ Lexus NX 2025 มีให้เลือกหลายรุ่น ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 25 ลิตรธรรมดารุ่นเทอร์โบ 24 ลิตร และรุ่นไฮบริดปลั๊กอิน ที่มีประสิทธิภาพสูง NX 350 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบให้กำลังถึง 275 แรงม้า พร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยมเมื่อต้องการพละกำลังในระยะเร่งแซง หรือการเดินทางบนทางลาดชัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ แบบ 8 สปีดช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล และตอบสนองได้แม่นยำมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบล้อหน้า และขับเคลื่อน4ล้อ เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ห้องโดยสารภายในให้ความรู้สึกพรีเมียม และทันสมัย ด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ พร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงระดับพรีเมียม ช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกสบายไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือติดในเมืองนอกจากนี้ยังมีระบบไฟตกแต่งภายในเพื่อสร้างบรรยากาศที่หรูหราในช่วงกลางคืน ด้านความปลอดภัย Lexus NX 2025 มา พร้อม Lexus Safety System Plus ที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่น ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดรถด้วยกล้องรอบคันทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจและปลอดภัย ในทุกสถานการณ์นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย Lexus NX 2025 คือรถที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยีสมรรถนะ
挙動を見せてくれます。インテリアは必要最大限ながらも上質に仕上がっており、ブラックを基調にしたスポーティなデザインが採用されています。
และความปลอดภัย ได้อย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะเป็นคนเมือง หรือชื่นชอบการเดินทางระยะไกลรถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านหากคุณต้องการรถ
7 インチのデジタルメータークラスターと9 インチのセンターディスプレイが標準装備され、Apple CarPlay やAndroid Auto にも対応。
SUV ระดับพรีเมี ยมที่ใช้งานได้จริงทุกวันและสร้างความประทับใจได้ในทุกสถานการณ์ Lexus NX คือคำตอบอย่างแท้จริงหากคุณ
エアコン、シートヒーター、USB-C ポート、スマート キーなど、日常使いに必要な装備もきちんと備えています。
สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lexus NX รุ่นปี
安全面では、デュアルセンサーブレーキサポートや車線逸脱警報、
2025 อย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวเพื่อรับชมรีวิวเชิงลึก
誤発進抑制機能など、セーフティサポートの最新パッケージが搭載されており、軽
และข้อมูลใหม่ล่าสุดก่อนใคร Lexus NX 2025 รถหรูญี่ปุ่น Reviews Thailand
燃費性能は WLTC モードで 21.5km 毎リットルと優秀で、日常の足としても非常に経済的です。加えて、自動車税や保険料の面でも軽自動車であるメリットを享受できるため、若年層のスポーツカー入門やセカンドカーとしての需要も高まっています。価格は日本国内で約180万円からの設定で、MT 仕様と CVT 仕様で価格差があります。また、専用エアロパーツやビルシュタイン製ショックアブソーバーを装備したスポーツパッケージも用意されており、自分好みにカスタマイズする楽しみも健在です。2026年型スズキカプチーノは、コンパクトでありながらドライビングプレジャーを追求した一台として、再び多くのスポーツカーファンの心をつかむことは間違いありません。電動化が進む時代にあって、こうした人間と機械の一体感を楽しめるアナログな車が再び脚光を浴びることは非常に価値があると言えるでしょう。この動画が気に入ったら、ぜひドライビングドリフトをチャンネル登録して、最新の車レビューやドライビングインプレッションをお見逃しなく。ご視聴ありがとうございました。PC モードで 21.5km 毎リットルと優秀で、日常。